วัดถ้ำคูหาสวรรค์นะคะ พี่น้อง น่ารักมากเลย แต่เหมาะแต่แม่ น่ารักมาก
ว่าขึ้นไปไหมพี่ข้างบน
ขึ้นก็ได้ครับ
ขึ้นบ่
ขึ้น ร้อน
ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ แต่จะพาข้ามไปทางโน้นด้วยวันนี้
ข้ามไปใส่
ฝั่งลาว
ที่สาย
คุณเอ๊ะ
ข้ามมา
มันมีเรือครับ
โอ้ฉันจะข้ามไป
ข้ามไปกี่เหลอ
ตำรวจจับ
ไม่จับหรอก ข้ามขอให้ข้าม
เราต้องจำบัตรกันเลย
ไม่ได้จ้ำ อู้ทำไมเป็นสีแดงเป้ น้ำโขงทำไมเป็นสีแดงวะ
เอามันเปิด
อ่ะ มันเปื้อนอะไร
พี่บอกว่าเป็นอะไรผมจะทำเราเนี่ย
พี่น้องแม่น้ำสองสี แค่ทำไมมันเป็นสีแดงอะ ปกติไม่
น้ำมันกูน้ำมันกู
เป็นอย่างนี้นะ
เอ
เอาสบายก่อน
สวัสดีครับสบายดี
ตอนนี้อยู่เหนืออยู่ไหน
โอเค มาเที่ยว
โอ้มาเที่ยวมาฮันนีมูนหรือเปล่าดูสิหันหน้าเบิ้งหันหน้าพี่น้องเบิ้ง มาฮันนีมูนหรือเปล่า
ไม่ มาไหว้พระ
เอามาไหว้พระ ไหว้พระเราจะไปที่เหลือต่อ ฮะ บอกกับพี่น้องสิ
ติดตามดูต่อไป
อะไรนะ
ติดตามดูต่อไป
ติดตามอีกโอ้โหเงี้ยให้ติดตามเว้ย
ว่าจะไปไหน
ว่าจะไปไหน
โอ้ ต้องกล้องต้องกล้อง
วัดถ้ำคูหาสวรรค์นะคะพี่น้อง แม่น้ำสองสี
พี่ก้อย
ครับ
ก็ว่ากระแจงตัวละ
ซองเมืองบ้านเจ้าคนเกี่ยวข้าวละติ ซองเมืองให้แล้วซองเมืองเบิ่ง
อันนี้มันจะพัง
อ่ะซองเมืองพี่น้องบ้านเจ้า
ไม่รู้ใครทำ มันมีหลังคา
มีหลังคาที่ไหน
เออจะมีแจ้งนะ
<laughs> เนี่ยซองเมืองพี่น้องบ้านเจ้าเกี่ยวเขาแล้วแล้วบ่
ก็ ที่ลูกให้มันดับ
แล้วทำไมไม่เอากุญแจรถ
เออนั่นแหละคนชื่อเยอะ
เออ นู่นโรงแรมเราอยู่ตรงโน้นนะคะ
มาได้ไม่น้อยที่ลูกพ่อให้เบิ่งนะ
เออ สาธ
เพราะว่า
ุ
พอที่รูปดังเพิ่นอ่านอยู่บ่
ครับ สาธุน้ำเพิ่นเด้อพี่น้อง อ๋อ
มาเบิ่งมาเบิ่ง
มือขึ้นยาของกินเขาวบ่ล้างมือบ่
มือเขาว่างามๆนะ
<laughs> เป็นกิเลอ ลุงคนการ์ตูน
แต่ไม่ได้นะมันไม่ก็ได้
อันนี้ก็ดีแล้วล่ะแฟน
ไม่ได้แค่นี้ อ้าวมันก็เป็นเพราะ
มันโดนแดดมาก สาธุ
ค่อยวนอยู่วัดที่เราไป วัดยังก็ น้องลำจัน ค่อยรูปข้องบ่ดังปกติค่อยรูปข้องวัดได้
อืม
บ่ได้พาดังหมดตลอด
ดี
แต่ไปรูปอยู่นั่นบ่ดังค่อยบ่นให้ถือรางวัลที่หนึ่ง
อืม
มันเลยบ่ดัง
เอาตี
เออ มันบ่ดังไปก่อนนี่แม่
อืม
อันนี้ก็รูปได้แล้วเนี่ย หารูปข้องเล่นก่อน
สวัสดีค่ะพี่น้อง
ไปเที่ยวไปเที่ยวมาเด้อมาเด้อ
มาพักผ่อนนู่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 นเดี๋ยวไปถ่ายรูปกันตรงนู้น แฟนมายืนตรงนี้สิ หรือว่ายืนมุมนี้ ตรงนี้สิ
เมื่อโทรศัพท์ปะ
สวยมากพี่น้อง แฟนมา บรรยากาศดีมาก ก็แดดมันเพิ่งจะออกมาด้วยนะ เดี๋ยวจะพาคน
แต่รูปบ่ขึ้นแล้ว มาตาย ตายหน่อย
โอเคจ้าพี่น้อง ลงแล้วลงแล้วสวยมาก เดี๋ยวไปอัปเดตโรงแรมให้ดู
โรงแรมอยู่ไสอีก โรงแรมที่ไหน แค่นั้นแหละนะ
แว่นตาก็เคยมีอยู่ไปไหน
บอก
ไปลงไปไหว้พระกัน
คนก็มาแต่เช้าเนาะ
ห่วยผู้คนมาเที่ยวแต่เช้าแล้ว
โอ้ ต้นนี่ก็สร้างมาเกิดอยู่นี่เนาะ
เอ้า
บางคนผู้อยากได้คือบ่เกิน
ต้นวาสนา
เอามาบูดนี่บ่
บ่มันเกิดเองมัน นกขาบไปกาขาบมานี่ไงดอกกล้วยไม้ป่านี่ ถ้ามันออกดอกสวยมากเลยนะ แฟน แฟน ดูที่รัดผมให้หน่อยนะ ที่รัดผม เล็กๆ น่ารักน่ารัก มันขาด เอาให้หลานไปไง นี่พี่น้อง ข้ามหลวงปู่คูหาสวรรค์ กระตา น่ารักน่ารัก สาธุด้วยกันเด้อจ้า พี่น้องเฮา ตอนนี้ลงไปในถ้ำแล้ว
ลงมาแล้ว เอาวิดีโอหน่อย เอาวิดีโอให้หน่อยว่า
ครับครับ ถอดรองเท้าก่อน
เอาไปหน่อย กดจึงนะย่างลงไปเลย ก็
สวัสดีค่ะพี่น้อง โอเคค่ะ พอกันคลิปหน้า
เราพี่ว่ามาไว้เลย
เดี๋ยวจะเข้าไปไหว้ข้างใน หลวงปู่ กันคลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีไม่แห้ง
ว่านะ